สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจี๊ยบ Tarot in Berlin นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆนะคะ ของชาวปีนักษัตรปีมะเส็งนะคะ มีหลายๆคนถามมานะ ว่าหายไปไหนไม่เห็นทำเกี่ยวกับความรักของชาวปีนักษัตรเลยนะคะ ในบางครั้งแม่หมอก็อาจจะไม่ว่างนะ แต่ยังไงก็ยังคิดถึงเพื่อนๆแล้วก็แฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยังไงก็ไม่ลืมกันแน่นอนนะคะ การทำนายเกี่ยวกับความรักนะคะ ก็อาจจะสลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักก็ขอให้ดูเพื่อเป็นแนวทาง แล้วก็ guideline เท่านั้นนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเกี่ยวกับความรักของชาวปีมะเส็งในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ จะมีพลังงานเกี่ยวกับความรักอะไรเกิดขึ้นบ้างระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะคะ ถ้าชื่นชอบถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ หรือว่าถ้าสนใจดูดวงส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์มาได้นะคะ หรือไม่ก็ไปเป็นเพื่อนกันใน Facebook ได้นะคะ ยังไงก็ทักทายกันได้ เพราะเราก็คือผู้ให้แล้วก็ ผู้รับที่ดีซึ่งกันและกันนะคะ อันนี้เราก็มาดูกันเลยดีกว่า เพื่อจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้างในช่วงนี้ สิ่งที่ผ่านมาหรือว่าอดีตของคุณนะ ค่อนข้างมีปัญหายุ่งเหยิงระหว่างคุณและก็คนรักนะคะ ไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะ มีความเป็นไปได้ว่ามีการปันใจไปเป็นอื่น หรือว่ามีบุคคลที่สามเข้ามานะคะ โดยทิ้งให้อีกฝ่ายอะอดทนที่จะรอต่อไปนะ เหมือนกับว่า ไม่สนใจแล้วก็ทิ้งให้อีกฝ่ายอะอดทนอดกลั้นทั้งกายแล้วก็ใจ มีความเป็นไปได้นะว่าคนรักคุณนะอาจจะเปลี่ยนไปนะคะ มีใครอื่นเข้ามาแทรกแซง แล้วก็เลยเกิดเรื่องระหองระแหงกัน ในอดีตที่ผ่านมานะคะ มีการปันใจไปเป็นอื่นนะ โดยที่ปล่อยให้คุณน่ะรอเก้อนะคะ แต่คุณก็รักเขานะ อดทนทั้งกายแล้วก็ใจแล้วก็ใช้สตินะคะ แต่จริงๆแล้วอ่ะ ถึงแม้ว่าภายนอกของคุณน่ะ จะเข้มแข็งยังไง แต่ใจของคุณอ่อนแออยู่เสมอนะคะ แต่คุณก็ไม่ยอมแพ้แก่โชคชะตา เพราะว่าคุณยังรักเขา คุณยังมีจิตใจที่ห่วงใยเขา แล้วก็คอยดูแล take care เอาใจใส่เขาทุกอย่างนะคะ แต่ในบางครั้งเขาก็ทำเป็นไม่สนใจคุณนะ คุณก็ได้แต่น้อยใจนะคะ แต่ยังไงคุณก็ต้องอดทนอดกลั้นต่อไปนะคะ ส่วนพลังงานปัจจุบันมาดูซิว่าเกิดอะไรขึ้น พลังงานในภาพไพ่ของคุณได้ไพ่กองล้อนะคะ มองว่าความรักของคุณและคนรักนะ มีทั้งทุกข์และก็สุขนะคะ ในบางครั้งความรักของคุณน่ะขึ้นขึ้นลงลงไม่ค่อยคงที่เท่าไหร่ ในบางครั้งคุณก็ยิ้มได้ แต่ในบางครั้งคุณก็ร้องไห้ทั้งน้ำตานะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับความรักของคุณที่เป็นปัญหาแน่นอน มีความเป็นไปได้ว่า คุณและคนรักมีเรื่องระหองระแหงบาดหมางใจกันนะคะ เห็นไหมเป็นไพ่ Tower นะคะ แต่ไพ่ใบนี้ ก็อย่าเพิ่งคิดมากหรือว่าตกอกตกใจไปนะ ยังไม่ถึงกับร้ายแรงนะคะ เพราะว่ายังไม่มีรอยแตกร้าวระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะคะ ยังถือว่าได้ภาพไพ่ที่ยังไม่มีรอยแตกร้าว ถึงแม้ว่าจะได้ไพ่ Tower ก็ตามนะ ยังถือว่าคุณและคนรักยังมีโอกาสที่ดีต่อกัน แต่เพียงแค่ว่าบางคนอาจจะอยู่ด้วยกันแล้วมีปัญหานะคะ มีเรื่อง ระหองระแหงหรือไม่ก็มีการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันบ่อยๆในช่วงนี้นะคะ ค่อนข้างมีปัญหา เป็นเพราะว่าไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีเรื่องบุคคลที่สามเข้ามาจริงๆนะคะ เข้ามาแทรกแซงทำให้เกิดความระแวงซึ่งกันและกัน ในบางครั้งคุณก็ อยากจะนิ่งๆนะคะ แล้วก็ทำใจปล่อย ในบางครั้งคุณต้องการนิ่งๆ แล้วก็ทำใจปล่อยวางนะ คุณพยายามที่จะปล่อยวาง ปงปงยอมรับเกี่ยวกับความรักที่เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นนี้นะคะ คุณพยายามนิ่งเงียบเก็บความรู้สึก แต่ยิ่งเก็บ คุณก็ยิ่งเจ็บใจนะคะ เพราะว่า สิ่งที่เป็นปัญหาก็คือ สามดาบนะคะ เห็นไหม เหมือนกับว่าคุณยิ่งนิ่งเงียบ แต่ก็เหมือนกับว่ามีเรื่องเจ็บใจเข้ามานะคะ แต่นี้เราไปดูซิว่า ปัญหาที่เกิดขึ้น ในไพ่ของคุณพลังงานของคุณเนี่ย สอดคล้องกับพลังงานของคนรักของคุณหรือเปล่านะคะ และเขาเป็นอย่างไรบ้างในช่วงนี้นะคะ พลังงานความรักของคนรักของคุณบอกได้เลยว่าเขามีแต่ความเบื่อหน่าย เหมือนกับว่าคุณอาจจะทำอะไรไม่ถูกใจเขาก็ได้นะคะ ในช่วงนี้เห็นไหมเขาเททิ้งนะคะ เทน้ำทิ้งอ่ะ เหมือนกับว่าเบื่อหน่ายไปหมดนะคะ ไม่อยากจะพูดไม่อยากจะคุย หรือไม่ก็ไม่อยากเข้าใกล้คุณเลยก็ได้นะคะไพ่ใบนี้นะคะ เหมือนกับว่าเขาเบื่อหน่ายคุณ คุณอาจจะทำอะไรเขาก็ไม่สนใจนะ ต่อให้คุณเอาใจเขาแค่ไหน เขาก็ ไม่ได้เห็นถึงความดีที่คุณทำให้เขานะคะ เขากลับเทน้ำทิ้งด้วยซ้ำไปนะ แล้วก็ไม่อยากเข้าใกล้คุณด้วยซ้ำ แล้วก็บอกได้เลยว่าแน่นอนทั้งคุณแล้วก็เขาอะ เป็นปัญหาเรื่องรักสามเศร้าเข้ามาแน่นอนนะคะ เพราะคุณเองก็ได้สามเหรียญ เขาก็ได้สามถ้วยนะคะ มีคนเข้ามา เป็นบุคคลที่สาม แต่มองว่าคุณน่ะ อยู่กับความทุกข์มากกว่านะ แต่เขาอะมีความสุขรื่นเริงนะคะ มีความสนุกสนานเบิกบาน แต่คุณน่ะ เหมือนคนอมทุกข์แล้วก็จมปักอยู่กับความทุกข์ตลอดเวลานะ แต่มองว่าเขาเองและคุณน่ะ นิ่งๆใส่กันในช่วงนี้นะคะ ถ้าบางคนอยู่ด้วยกัน ลักษณะเหมือนกับว่านิ่งใส่กันนะ ไม่ค่อยแสดงออกเท่าไหร่ ไม่ค่อยห่วงใยกันเท่าไหร่นะคะ แต่แม่หมอมองว่าเป้าหมายที่แท้จริงอ่ะ ก็ยังมีคุณอยู่ในใจเขานะ เพราะว่าในอนาคตอ่ะ มีคุณและเขาก็ยังเป็นเป้าหมายที่ดีต่อกันนะคะ ยังไงก็ยังไม่มีวันที่จากกันแน่นอนนะ หรือบางคนถ้าอยู่ห่างไกลกัน ยังไงก็ยังกลับมานะคะ เพราะว่ายังมีเป้าหมายเดียวกันนะ นั่นก็คือลูกนะคะ มองว่าบางคนอาจจะมีลูกด้วยกัน คุณและเขาก็เลยต้องอดทนเพื่อลูกนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาเรื่องสามเศร้าทำให้คุณและเขาทุกข์ใจเหมือนเหมือนกันนะคะ เขาก็ไม่ได้แตกต่างคุณ เขาไม่ได้แตกต่างจากคุณเท่าไหร่นะ เขาก็มีเรื่องทุกข์ใจพอๆกับคุณนะคะ เพราะว่าได้สามดาบเหมือนกันนะ จริงๆแล้วอะ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหา หรือว่ามีอะไรเข้ามาในช่วงนี้ แต่ต่างคนต่างก็ไม่ได้มีความสุขนะคะ มีแต่ความทุกข์มากกว่านะ เพราะว่าแก้ปัญหาไม่ตกนะคะ หัวอกกัดหนองนะ ในช่วงนี้นะคะ มีความเป็นไปได้นะ ในหลายคนยังมีโอกาสที่ดีนะคะ แม่หมอมองว่ายังมีโอกาสที่ดี ระหว่างคุณแล้วก็คนรักของคุณยังมีโอกาสที่จะกลับมานะ เพราะว่าของเขาได้สองไม้เท้านะคะ แล้วก็ได้ไพ่เดอะซันนะคะ ส่วนคุณก็ได้ไพ่กงล้อนะคะ คนรักของคุณได้เดอะซันของคุณได้กงล้อ ยังไงก็มีโอกาสที่ดีต่อกันนะคะ หรือบางคนถ้าหันหลังให้กันก่อนหน้านั้น ยังไงก็ยังกลับมานะคะ มาทำหน้าที่พ่อและแม่ มาทำหน้าที่พ่อและแม่ที่ดีให้กับลูกนะคะ ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะในหลายๆคนนะคะ ที่มีความทุกข์เกี่ยวกับความรักในขณะนี้ หรือว่ามีปัญหาก่อนหน้านั้นนะคะ แต่นี้เรามาดูซิแนวโน้ม ในวันข้างหน้าล่ะจะมีโอกาสที่ดีไหม ลักษณะภาพไพ่นะก็ยังไม่มีโอกาสที่ดีนะคะ มองว่าคุณและเขาก็ยังมีปัญหาคลากระซังกันอยู่ แล้วก็เหมือนกับว่าความรักไม่ก้าวหน้าย่ำอยู่กับที่ มีรักที่เป็นทางเลือกเข้ามานะคะ ก็เลยทำให้ไม่มีความสุขนะคะ มีเรื่องน้อยใจ เสียใจ แล้วก็มีความผิดหวังกังวลใจนะคะ กับปัญหาที่เกิดขึ้นนะ เหมือนจะปลงได้ แต่เหมือนกับว่า ยังไม่สามารถปล่อยวางได้นะคะ ตัวตนของคุณนะเหมือนจะปลงได้นะ แต่จริงๆแล้วว่าปล่อยวางไม่ได้นะคะ ยังมีใจที่เป็นทุกข์อยู่เกี่ยวกับความรักในขณะนี้นะคะ ส่วนสำหรับคนโสดที่ยังไม่เจอใครพ่อม่ายแม่ม่าย เหมือนกับว่าจะมีคนเข้ามาอยู่นะ แต่ลักษณะเหมือนกับว่าเป็นเด็ก นิสัยเหมือนเป็นเด็กนะคะ ยังเอาแน่นอนไม่ได้ อาจจะมาทำให้คุณเครียดมากกว่านะ และอีกอย่างหนึ่งก็จะเตือนว่าให้ระวังว่าคุณอาจจะเป็นรักทางเลือกของเขาก็ได้ เขาอาจจะคุยกับคนหลายคนหรือว่า คุณอาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกของเขานะคะ เพราะว่ามีเจ็ดถ้วย สามถ้วย แล้วก็ The Lovers อะ มองว่า คนโสด มีความเป็นไปได้ว่ายังไม่ต้องเปิดใจจะดีกว่านะคะ เพราะว่าถ้าเปิดใจอ่ะ คุณอาจจะ กลายเป็นว่ามีความทุกข์เข้ามานะคะ เพราะว่าไพ่ใบสุดท้ายอ่ะ หมายถึงความผิดหวังเสียใจนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะเข้ามาในชีวิตของคุณก็จริง แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ไปเหมือนเดิมนะคะ เหมือนกับว่าเข้ามาแล้วก็จากไปนะ เพราะว่าเขาคุยหลายคนนะคะ ก็อาจจะทำให้คุณน่ะเครียดคิดมากนะคะ แล้วก็หมดความหวังกำลังใจเกี่ยวกับความรักนะคะ ยังไม่อยากเปิดใจ แต่ยังไงขอให้ดูๆไปก่อนนะ ความรักจะต้องใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะ ว่าเขาคนนั้นน่ะจริงใจกับคุณมากน้อยแค่ไหนนะคะ ถึงค่อยเปิดใจนะคะ ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านเลยนะคะ ในทุกสถานะความรักความสัมพันธ์ในขณะนี้นะคะ ถ้ามีปัญหาก็ขอให้พูดคุยแล้วก็เคลียร์กันได้ พยายามถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันนะคะ การทำนายไพ่ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น แต่ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่การกระทำและการตัดสินใจระหว่างคุณและก็คนรักมากกว่านะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ